ไป
อยู่เฉยๆ
บอกให้ไปไง ไป ฉันไม่ใส่
ปล่อยอยู่เฉยๆพ่อแม่เธอทิ้งให้เธออยู่กับครอบครัวฉันตั้งแต่เด็กจนตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องชดใช้บุญคุณแล้ว
นี่บุญคุณอะไรบีมทุกวันนี้ก็ต้องจ่ายให้ป้าจุ๋มเดือนละ10,000เพื่อเป็นค่าตอบแทนอยู่แล้ว
อย่าเล่นตัวไปหน่อยเลยรีบใส่แหวนจะได้รีบไปแต่งงาน
ไม่ ฉันไม่แต่ง
ออมอย่าดื้อนะฉันบอกให้สวมก็สวม
ไม่ฉันบอกว่าไม่แต่งไง
ช่วยกันจับไว้ให้ดี
ๆครับเสี่ย
นี่ค่ะเสี่ย
ยื่นมือมา
ไม่นะปล่อยฉัน
ออมอยู่นิ่งๆ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เสี่ย
เป็นไรไหมครับ
โอเคไหมครับเสี่ย นายเป็นใครมายุ่งอะไรด้วย
ยุคนี้ยังมีค่านิยมคุมถุงชนอีกเหรอเนี่ย
อย่ามายุ่งไม่งั้นเจ็บตัวแน่
ขอโทษนะครับ แต่ผมจำเป็นต้องยุ่ง
ไปจัดการมันสิ
ค่ะ
ครับเสี่ย
มีอะไรกันหรือเปล่าครับเสียงดังไปถึงข้างนอกเลย
ไม่มีอะไรครับคุณตำรวจ
ไม่มีค่ะ
ไปกันเถอะคุณ ปลอดภัยแล้วนะคุณ แล้วก็เลิกเกาะผมได้แล้ว
ขอบคุณคุณมากนะคะที่ช่วยฉัน
ไม่เป็นไรครับ แล้ว มันเกิดอะไรขึ้นหรอคุณ
คือว่า ฉันโดนป้าบังคับให้แต่งงาน ป้าเป็นผู้จัดการบริษัท LKT ถ้าได้เงินค่าสินสอด10 ล้าน ป้าจะไปซื้อหุ้นบริษัท 51% เพราะป้าเขาอยากเป็นประธานบริษัทค่ะ
แล้วนี่คุณจะไปไหนเหรอให้ผมไปส่งไหม
ไม่เป็นไรค่ะ แค่นี้คุณก็มีพระคุณเยอะแล้ว งั้น ฉันไปก่อนนะคะ
ครับ ฮัลโหลครับคุณพ่อ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองไทยนะครับ คุณพ่อไม่ต้องขายหุ้นแล้วนะครับ ผมจะเข้ามาบริหารเอง ไม่เป็นไรครับ ถึงบริษัท LKT จะเป็นบริษัทเล็กๆ แต่ผมก็
ใครว่าอยู่ในสาย ฉันมาเดี่ยว ลูกชายคุณจุ๋มจิตรชื่อฤทัยเว้ย ไปขึ้นรถเถอะบีม
ดูสิหลานป้า ขนาดยังไม่ได้แต่งงานเขายังเอาสินสอดมาให้ล่วงหน้าแสดงว่าเสี่ยเขารักหนูมากนะลูก
แต่หนูไม่ได้รักเสียเขานะคะคุณป้า
หนูแต่งงานเถอะนะ แล้วป้าจะไม่ยุ่งอะไรกับหนูอีกเลย อีกอย่างชีวิตของหนูจะได้สุขสบาย นะหลานรักของป้า
แต่ชีวิตหลังแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รัก มันยิ่งกว่าตกนรกอีกนะคะ
เอ๊ะฉันบอกให้แต่งยังไงแกก็ต้องแต่ง
ไม่ ยังไงหนูก็ไม่แต่ง
จับมันไว้ เดี๋ยวฉันจะสวมแหวนมั่นให้แกเอง
ครับ
ค่ะ
ไปนะ
หยุดนะ
นี่แกเป็นใครเนี่ย
ก็คนที่อยากทำตัวเป็นพระเอกไงคะคุณแม่
เขาเป็นแฟนหนูเองค่ะ
จริงเหรอน้องออม
จริงสิคะเสี่ย เรารักกันมากค่ะเสี่ย ใช่ไหมคะที่รัก
เออ ใช่ครับ เรารักกันมากด้วย
นี่คุณจะย้อมแมวกันเหรอ
เปล่านะคะ เดี๋ยวก่อนสิคะเสีย เพราะแกคนเดียว ท่านประธาน สวัสดีค่ะ มีอะไรให้จุ๋มรับใช้เหรอคะ
ใครชื่อมะเดี่ยว
มะเดี่ยว ลูกชายของดิฉันเองแหละค่ะ มีอะไรเหรอคะ
มี เขาปาโทรศัพท์ลูกชายผมทิ้ง
ฮะ จริงเหรอคะท่าน ปกตินิสัยลูกชายของดิฉันเขาเป็นคนดีนะคะ
จริงไม่จริง คุณก็ถามเขาดูสิ แค่นี้นะ
เดี๋ยวลูก
ครับคุณแม่
หนูปาโทรศัพท์ใครทิ้งเหรอลูก
ไอหมอนี่เหรอครับคุณแม่
มีอะไรเหรอคะคุณแม่
ฮะ คนที่ตาเดี่ยวคว้างโทรศัพท์ทิ้งเขา
คือใครครับคุณแม่
คือใครคะคุณแม่
คือ ลูกชายท่านประธานเจ้าของบริษัทเรา
ผมขอโทษนะครับท่าน ผู้ที่ยิ่งใหญ่เสมอท่านประธาน อย่าเอาผิดผมที่เป็นแค่แมงมอนเม็ดงานเลยนะครับ
บีมก็ขอโทษค่ะบีมไม่คิดว่าคุณจะเป็นลูกชายของท่านดร.ดนัย
อย่าเอาเรื่องพวกเราเลยนะคะท่าน
ต่อไปนี้ คุณออมจะเป็นเลขาและแฟนของผม ห้ามใครมายุ่งเกี่ยวเด็ดขาด
ได้ครับ ขอแค่อย่าไล่พวกเราออกเลยนะครับ
ใช่ค่ะพวกเรายอมหมดแล้วค่ะจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวอีกแล้วนะคะเมตตาพวกเราเถอะค่ะ
ใช่ค่ะอย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
คิดถึงจังเลยบีม
คิดถึงเหมือนกัน
บีม ไมค์
ออม ฟ้า
มากันนานหรือยังเนี่ย
มาได้สักพักแล้ว มานั่งก่อนเร็ว
ได้
เดี๋ยวนะออม นี่เธอจะแต่งตัวธรรมดาไปไหม นานๆจะเจอกันสักทีนะ
ก็ไม่นะ พวกเราก็เพื่อนกันทั้งนั้น
จริงด้วย ไม่เห็นต้องมีพิธีรีตองอะไรเลย
ดูสิ พี่หมูนัดพวกเรามาเลี้ยงข้าว แต่ตัวเองยังไม่มาเลย ไม่รู้จะหลอกกันหรือเปล่า
มาแล้วจ้า พี่มาแล้ว แหมบ่นกันจังเลยนะ
นึกว่าพี่หมูจะหลอกให้พวกเรามาเกอร์ซะอีก
ไม่หรอกจ้า
ว้าย อะไรกันเนี่ย พี่หมูทำไมแต่งตัวโทรมแบบนี้ล่ะคะ อย่างนี้จะมีเงินเลี้ยงพวกเราไหมเนี่ย
จริงๆ ไม่ต้องเลี้ยงพวกเราก็ได้นะคะ หารกันเหมือนตอนมหาลัยก็ได้
ฉันเห็นด้วยนะ
แต่ฉันไม่เห็นด้วย
ฉันก็ไม่เห็นด้วย พี่หมูเขาเป็นพี่รหัส ก็ควรเลี้ยงพวกเรา ก็ถูกแล้วแหละ
แต่ว่า
พอพอไม่ต้องเถียงกัน วันนี้พี่ตั้งใจจะมาเลี้ยงจริงๆ มา สั่งอาหารกันดีกว่า
ใช่ ตอนนั้นพี่หมูเป็นพี่รหัสที่คอยดูแลและช่วยเหลือพวกเรามาตลอดจริง
ใช่ เป็นอะไรที่แบบซึ้งมากเลยอะตอนที่ฟ้าไม่มีเงินกินข้าวนะ พี่หมูก็ซื้อข้าวมาให้กิน ตอนที่ฟ้าโดนรังแก พี่หมูก็เข้ามาช่วย
ๆ ใช่ เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลย
ถ้าพี่หมูมีอะไรให้ฟ้าช่วยบอกฟ้าได้เลยนะคะ ฟ้ายินดีช่วยทุกเรื่องเลยค่ะ
ออมด้วยค่ะ พี่หมู เป็นอะไรคะ หรือว่าพี่กำลังเดือดร้อนอยู่ใช่ไหม
อย่าบอกนะว่า พี่หมูหลอกให้พวกเรามากินฟรีเพื่อมาขอความช่วยเหลือจากพวกเรา
พูดอะไรอย่างนั้นอ่ะบีม ฟังเหตุผลพี่หมูก่อนสิ
บริษัทพี่กำลังจะถูกฟ้องล้มละลาย ถ้าไม่มีเงินไปจ่าย5 ล้าน
5 ล้าน
ไม่เป็นอะไรนะพี่หมู ไม่ต้องคิดมาก
บีม ไมค์พวกเธอกำลังจะเปิดบริษัท พอจะช่วยเหลือพี่หมูได้ไหม
ฉันไม่มีให้ยืมหรอก
ใช่ ถึงมีฉันก็ไม่ให้ ขืนให้ไป ไม่รู้มีปัญญาคืนหรือเปล่า
ถ้าพี่นัดพวกเรามาเรื่องนี้เดี๋ยวพวกเราขอตัวกลับก่อนนะคะ ไปกันเถอะไมค์
ไป
บีมเดี๋ยวก่อนสิบีม บีม
พี่หมูคะ ออมคงช่วยพี่ได้นิดหน่อย เงินเก็บออมมีแค่40,000เอง
ส่วนฟ้าก็มีเงินเก็บแค่30,000ถ้าพี่หมูต้องการฟ้าช่วยได้นะคะ
ขอบใจนะฟ้า ออม ลองโทรหาออมหรือยัง เห็นว่าหุ้นกันเปิดบริษัทกับฟ้า น่าจะมีเงินให้เรายืมอยู่นะ
โทรแล้วไม่รับโทรศัพท์ทั้งคู่เลย
แล้วพี่หมูล่ะ
โอ้ย ไลน์นั้นไม่ต้องโทรให้เสียเวลาหรอก ได้ข่าวว่าบริษัทโดนยึดจนต้องไปขอยืมเงินฟ้ากับออมมาเปิดร้านข้าวไข่เจียว
จริงเหรอ แล้วตอนนี้พี่เขาไปขายที่ไหนล่ะ
รู้สึกจะขายอยู่หน้าบริษัทออมนะ
ในเมื่อออมไม่รับโทรศัพท์ งั้นพวกเราก็บุกไปขอยืมเงินที่บริษัทมันเลยดีไหม
ก็ดีนะบีม
หืมหอมจังเลยไหมคะ
จ้า ขอบใจนะรอแป๊บนึง ไข่เจียวร้อนๆมาแล้วจ้า
ขอบคุณครับแม่ค้าครับเจ๊
อุ๊ยบีม นั่นพี่หมูหรือเปล่านะ
ไม่ใช่หรอกมั้ง พี่เขาเป็นถึงเจ้าของบริษัท จะมายืนขายข้าวไข่เจียวแบบนี้ได้ยังไงล่ะ
การที่เราปล่อยความทุกข์ที่หนักออกจากชีวิต แล้วโฟกัสแค่ความสุขที่อยู่ตรงหน้า แค่นี้ก็ทำให้เรามีรอยยิ้มได้ทุกวันแล้ว
เพ้ออะไรของพี่อ่ะ
ถ้าตอนนั้นพวกเธอให้พี่ยืมเงิน ไม่แน่ตอนนี้ พี่อาจจะเครียด จนต้องเข้าโรงพยาบาลเลยก็ได้มั้ง
ตอนนี้ดูแล้วพี่ก็คงเครียดเหมือนเดิมนั่นแหละ
บีมเราไปหาออมกันเถอะ อยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกคลื่นไส้ เหม็นไข่เจียว
ไป
แม่ค้า เอาข้าวไข่เจียวจานหนึ่งครับ
อ๋อ ได้จ้ะ
นาออมช่วยพวกฉันหน่อยนะถ้าพวกเธอไม่ช่วยฉันบริษัทฉันต้องโดนยึดแน่ๆ
ใช่ออมช่วยฉันแล้วนะ
อย่าทำแบบนี้เลยนะลุกขึ้นเถอะ
ใช่ มานั่งคุยดีๆกันดีกว่า
อืมก็ได้
ที่พวกฉันไม่ให้ยืมเพราะบริษัทฉันกำลังมีปัญหาอยู่ ฉันก็ต้องไปยืมเงินคนอื่นเพื่อมาพยุงบริษัทเหมือนกัน
ถ้างั้นเธอยืมเผื่อพวกฉันได้ไหม
นะฉันขอร้องช่วยพวกฉันทีนะ
ออม
พี่หมู
พี่หมูขึ้นมาทำอะไรข้างบนเนี่ย
นี่คงจะมียืมเงินออมอีกนะสิ
อย่างว่าล่ะ ขายข้าวไข่เจียวมันจะไปพอกินอะไร
พี่หมูเขาไม่ได้มายืมเงินหรอกเขาเอาเงินมาให้พวกฉันต่างหาก
ฮะ
ฮะ
เธอว่าไงนะฟ้า
ฟ้า ออม เงินเก็บพี่มีแค่500,000เอาไปหมุนกันก่อนนะ ไว้พี่ได้มากกว่านี้เมื่อไหร่ เดี๋ยวจะเอามาให้ใหม่
ขอบคุณค่ะพี่ลูกหมู
ขอบคุณค่ะ ท้ายที่สุดพี่ลูกหมูพี่รหัสคนเดิมของเราก็ช่วยเหลือพวกเราเช่นเคย
ไม่เป็นไร พี่ช่วยได้เสมอ
พี่หมูคะช่วยพวกเราด้วยค่ะบริษัทของพวกเรากำลังจะโดนยึดหนูขอยืมเงินพี่หมูด้วยได้ไหมคะ
พี่เสียใจด้วยนะ พี่คงให้ยืมไม่ได้หรอก
แล้วทำไมทีออมให้ยืมได้ล่ะ
เพราะตอนที่พี่ลำบาก ก็มีแต่ออมกับฟ้านี่แหละ ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยพี่ ส่วนพวกเธอสองคน กลับทอดทิ้งพี่ ตอนนี้ต่อให้พี่มีเงิน ก็ไม่มีวันให้พวกเธอยืมเด็ดขาด
พี่หมู
ออม ฟ้า งั้นพี่ขอตัวไปขายข้าวไข่เจียวก่อนนะ
ค่ะพี่หมู ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่หมู
พี่หมู พี่หมู
พี่หมูอย่าเพิ่งไปค่ะ
พวกเธอสองคนกลับไปเถอะ พวกฉันไม่มีเงินให้ยืมหรอก
แล้วแบบนี้เราจะทำยังไงดีเนี่ย
นี่เราต้องปล่อยให้บริษัทถูกยึดจริงๆหรอ
โอ๊ย